เหลือสังคมอีกรายการหนึ่งรับสายทางบ้านกันครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ฮัลโหลอยากถาม <coughs> ของผมใช้นาวาร่านะฮะ
ครับ
ปี17นะ
ครับ
อยากถามว่าไอ้น้ำมันเกียร์นี่เรา กี่หมื่นกิโลถึงจะเปลี่ยน
เกียร์ธรรมดาเปลี่ยน 40,000 โลครับ
อ๋อผมออโต้ฮะพี่
เกียร์ออโต้ต่างจังหวัด 40,000 ในเมือง 20,000 หรือ 1 ปีครับต่างจังหวัด 2 ปีหรือ 40,000 กิโลถ้าในเมือง 1 ปีหรือ
อ๋อ
20,000 กิโลครับน้ำมันเกียร์ออโต้นะน้ำมันเฟืองท้ายอย่าลืมเปลี่ยนนะครับทุกๆ 2 ปีหรือ 40,000 กิโลนะครับ
อ๋อนี่ผมได้ผมเพิ่งออกมาพี่ไอ้ได้40,000กว่าโลแล้ว
ครับก็ถึงระยะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับท่านก็ลองให้
เกียร์เฟืองท้ายใช่ไหม
น้ำมันเฟืองท้ายครับ
อ๋อน้ำมันเฟืองท้ายเนาะ
ของเหลวมีน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์
อ่าฮะ
น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกน้ำยาหม้อน้ำนะครับรวมถึงน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์น้ำมันคอมเพรสเซอร์จะมีอายุ
อ่า อ่า
80,000 ครับหรือ 5 ปีนะครับ
อ๋อ
ครับ
งั้นขอบคุณมากพี่นะ
ยินดีครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ